เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับพบปะพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พา มาเบิ่งของเชอรี่สีทองนะครับ พลังของสายเนื้อครับพี่น้อง เชอรี่สีทองนะครับ สายสนิมครับพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งพลังสายสนิมของเราครับ นี่ครับโอ้โห เบิ่งครับพ่อแม่พันธุ์ นะครับสำหรับพี่น้องสายเนื้อนะครับ ที่ก้าวเข้าสู่ตลาดเนื้อแล้วครับนี่ นี่ครับ หลายคนได้ชิมรสชาติแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันแซ่บขนาดไหนนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ผมก็ใหญ่บ่ทันคือกันครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เข้าคู่ครับ ดากดำกับดากเหลืองนะครับ ดากเหลืองนี่เพิ่นก็ว่าสิเป็น ตัวผู้นะครับเนาะตัวเมียนี่สิดากดำๆนะครับ นี่เบิ่งจากเปลือกครับ เปลือกจะเรียบๆนะครับ ส่วนตัวผู้เขาจะนี่ มันจะโค้งๆนะครับนี่โค้งๆนะครับ โค้งๆบิดๆเบี้ยวๆไปนะครับ นี่นะครับ พี่น้องที่มักสายเนื้อครับ เบิ่งพลังของสายเนื้อครับ พลังของการออกไข่ครับ แม่พันธุ์อยู่นี่มีบ่หลายครับนี่ แต่ว่าพลังของการออกไข่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมโอ้นะครับ สภาพบ่อก็บ่ต้องตกใจนะครับ <laughs> เนื่องด้วยภารกิจนะครับเนาะเนื่องด้วยภารกิจนะครับบ่มี อ่าเวลาได้ทำความสะอาดครับ แต่ว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติครับหอยอยู่นี่ก็คือ ธรรมชาติดูแลกันเองนะครับเนาะอืม ครับไปได้ ผักมานะครับ เนื่องจากว่าติดงานนะครับ อย่างอื่นก็เลยบ่ค่อยได้แวะมา ทำความสะอาดปานใดนะครับก็อยู่กันไปครับนี่นะครับ นี่คือข้อดีของการเลี้ยงนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงนะครับนี่ นี่ครับ เนื้อแน่นปึกครับ เลี้ยงแบบเราไม่ต้องลำบากลำบนนะครับ เลี้ยงสบายสบายครับ น้ำบ่มีเปลี่ยนครับ มีแต่เติมอย่างเดียว แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องก็ หลายคนก็ใช้อยู่นะครับนี่ อันนี้คือเอิ้นผักอิหยังก่อนดีคนก็กินนะครับหอยก็กิน แซ่บครับ ใส่ผักใส่หอยไปครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง หลายคนที่ชอบในสายเนื้อครับ เป็นกำลังใจครับ เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ไวนะครับเนาะ นี่ หัวเหลืองอำลามเหมือนกันนะครับ คันเลี้ยงสายเนื้อแล้วเราก็บ่ต้องกังวลเรื่องสีเปลือกครับพี่น้อง เราเน้นนะครับ เน้นเพื่อให้โตเร็ว ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับ อ่า ส่วนผู้เพิ่นมักสายสวยงามนะครับ มาเบิ่งบัดครับ สายสวยงาม สายสวยงามก็คุณครับ นี่ก็บ่อธรรมชาติคือกัน บ่อดินจำลองของเราครับ นี่ก็ใหญ่บ่ทันกันคือกันครับ สายสวยงาม หัวเหลืองๆก็ลองแกงแรงนะครับ นะครับ เหลืองๆครับ สายสวยงามนะครับ เนื้อทอง เปลือกทองครับ ว่ากันไป ตลาดตอนนี้ก็พอไปได้ครับพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้ก็ผู้ใดขายดีก็ดีใจนำครับ เพราะว่าส่วนหลายคนที่ขายบ่ค่อยได้นี่ก็คือขาดการตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ลองหาตลาดนะครับ โพสต์บ่อยๆนะครับเนาะ โพสต์บ่อยๆใน Facebook พี่น้องหลายคนก็ทักเข้ามานะครับ ขายหม้องใดน้อนะครับ ตอนนี้ตลาดส่วนหลายก็พี่น้องคึกคักก็คือใน Facebook เนาะพี่น้อง เข้ากลุ่มเด้อ เข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มหอยเชอรี่สีทองนะครับ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใดก็เข้าไปนำเพิ่นให้หมดนั่นล่ะครับ นะครับ จะได้ขายนำเพิ่น ได้เงินนำเพิ่นครับนี่ พามาเบิ่งครับมื้อนี้ ครับบ่ออนุบาลเรารุ่นน้อยนะครับกำลังทยอยเติบโต น้ำบ่เปลี่ยนคือกันครับ บ่ออนุบาลนะครับ ก็อย่าไปกวนมันครับ น้ำลดก็เติมครับ อาหารเน้นไปที่พืชน้ำนะครับ แหนแดงนะครับ คันให้พวกผักชูรสนี่ก็ให้เทื่อละน้อยนะครับ อย่าให้หลาย ถ้าน้ำสิเสียนะครับผม นี่แหละครับผม สู้กันไป อย่าเบิ่งเปียอยู่จั่งซี้แหละครับ นี่ของผม คันเป็นรุ่นน้อยบ่ค่อยไปกวนมันหรอกครับ เลี้ยงแบบง่ายง่ายพี่น้อง เฮ็ดให้มันง่ายง่ายเรา อย่าเฮ็ดให้มันยากครับพี่น้อง ว่าแต่มันใหญ่ครับ สู้สู้เด้อพี่น้องครับผม